อยู่มาวันหนึ่ง คาซึทากะเฮียวโตะ ชายผู้มั่งคั่ง ซึ่งเป็นประธานบริษัทการเงินแห่งหนึ่ง ได้ประกาศต่อหน้าลูกน้องว่า เขาเตรียมจะสร้างอาณาจักรใต้ดินของตัวเองขึ้นมา หนึ่งในคนรับใช้ที่ชื่อทากาวะ ได้ให้คำมั่นกับหัวหน้าของเขาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการหาแรงงาน เนื่องจากมีหนุ่มสาวที่ไร้เดียงสาอยู่มากมายตามท้องถนน และหนึ่งในคนหนุ่มเหล่านั้นก็คือไคจิอิโต้เขาย้ายมาอยู่ในโตเกียวหลังจากจบมัธยมปลาย อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถหางานประจำทำได้ ไคจิมักจะใช้เวลาว่างไปกับการพนันและความบันเทิง แม้ว่าเขาอยากจะร่ำรวย แต่เขาก็เป็นเพียงแค่แคชเชียร์ในร้านขายของเท่านั้น ไคจินั้นโกรธแค้นทุกอย่าง ยกเว้นแต่ตัวเขาเอง วันหนึ่ง ไคจิระบายความโกรธของเขากับรถยนต์ราคาแพงคันหนึ่ง เพราะเขาเชื่อว่ามีแต่พวกหลอกลวงเท่านั้นที่สามารถครอบครองมันได้ ทันใดนั้นเอง เขาก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งจับตัวไป โดยมีผู้หญิงที่ชื่อว่าเอนโดเป็นแกนนำ เธอบอกกับไคจิว่าหลายปีก่อนเขาได้เซ็นค้ำประกันให้เพื่อนร่วมงาน แต่ตอนนี้เพื่อนของเขานั้นหนีไปแล้ว และทิ้งหนี้เอาไว้ให้เขาถึง2ล้านเยน ซึ่งนั่นยังไม่รวมกับค่าเสียหายที่ไคจิทำลายรถยนต์ไปด้วย ไคจิบอกว่าตัวเขานั้นไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ทั้งหมดได้ เอนโดเลยเสนอว่าตอนนี้มีเรือสำราญที่ชื่อว่าโฮปกำลังจัดการแข่งขันขึ้นมา หากไคจิชนะเขาจะสามารถชำระหนี้ทั้งหมด แต่ถ้าไคจิไม่ยอมเข้าร่วม เขาก็จะล้มละลาย และกลายเป็นแค่คนไร้ค่าในสังคม ข้อเสนอนี้คือโอกาสเดียวที่ไคจิจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในคืนนั้นไคจิขึ้นไปบนเรือสำราญที่ชื่อว่าโฮปซึ่งเต็มไปด้วยกลุ่มคนที่สิ้นหวัง และไม่มีอะไรจะเสีย ทากาวะได้กล่าวต้อนรับพวกเขาก่อนจะอธิบายกฎกติกาต่างๆ ในการเล่นเกมนี้ ผู้เล่นแต่ละคนจะต้องซื้อดาว3ดวง ในราคาดวงละ1ล้านเยน แน่นอนว่าไม่มีใครมีเงินมากขนาดนั้น บริษัทจึงเสนอให้พวกเขายืมเงิน โดยจะคิดดอกเบี้ย 1% ต่อ 1 นาที หากใครชนะเกมนี้ ทางบริษัทไม่เพียงแต่จะชำระหนี้ทั้งหมดให้กับพวกเขา แต่ทางบริษัทจะซื้อดาวคืนจากพวกเขาอีกด้วย โดยผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับไพ่ทั้งหมด 12 ใบ ซึ่งมีสัญลักษณ์ ค้อน กรรไกร กระดาษ หากแข่งชนะในแต่ละรอบ พวกเขาจะได้รับดาวจากคู่แข่ง เป้าหมายของเกมนี้คือการใช้ไพ่ทั้งหมดที่มี และเก็บดาวให้ได้อย่างน้อย 3 ดวง ภายในเวลา 30 นาที ในตอนแรกทุกคนนั้นเกิดความกังวล ไม่มีใครอยากจะยืมเงินเพื่อเล่นเกมนี้ ที่สำคัญ พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่แพ้ แต่ทากาวะก็บอกว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นแค่ขยะ ไม่มีสิทธิใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นพวกเขามีแต่จะต้องชนะเกมนี้ให้ได้เท่านั้น หรือไม่ก็กลายเป็นพวกไร้ค่าไปจนตาย พอเกมเริ่มต้นขึ้น ทุกคนก็กระโจนกันเข้าไป ผู้แพ้คนแรกได้ถูกพาตัวไปยังห้องมืด โดยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ไคจิได้พบกับฟูนาอิที่เสนอแผนการอันชาญฉลาดให้กับเขา โดยบอกว่าถ้าพวกเขาทั้งคู่เล่นไพ่เหมือนกันทุกรอบ ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเสมอกัน ซึ่งนั่นจะทำให้พวกเขาไม่เสียดาวเลยแม้แต่ดวงเดียวและสามารถใช้ไพ่ให้หมดได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เป็นไปตามกติกาไคจิเห็นด้วยกับแผนการนี้และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามที่ตกลงกันเอาไว้จนกระทั่งนาทีสุดท้ายฟูนาอิได้หักหลังไคจิและเอาดาว2ดวงไปจากเขาทำให้ไคจิเหลือดาวเพียงดวงเดียวกับไพ่อีกหนึ่งใบเท่านั้นฟูนาอิหัวเราะเยาะก่อนจะบอกว่าเขาได้ทำการสลับไพ่เพื่อให้ตัวเองชนะไคจิโกรธมากจึงพุ่งเข้าไปใส่ฟูนาอิแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้ามาแยกพวกเขาออกจากกันเวลาของไคจิกำลังจะหมดลงและฟูนาอิก็ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าไพ่ใบสุดท้ายของไคจิคือกรรไกรทำให้ทุกคนรู้วิธีจัดการกับเขาโดยความโกรธไคจิจึงบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายของฟูนาอิคือค้อนในจังหวะนั้นไคจิได้สังเกตเห็นเลือดบนไพ่ของตัวเองต่อมาชายที่ชื่อไอโดะได้พยายามจะทำลายไพ่ของตัวเองเพื่อจะได้ไม่ต้องเล่นต่อแต่เขาก็ถูกจับได้ฟูนาอิเลยเสนอให้ทุกคนสับไพ่กันอีกครั้งเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองนั้นเหลือไพ่อะไรอยู่ผู้เล่นทุกคนนั้นเห็นด้วยและกลับมาเล่นกันใหม่ซึ่งไคจิได้ไพ่ใบเดิมที่เปื้อนเลือดของเขากลับคืนมาไคจิปฏิเสธที่จะเล่นกับฟูนาอิอีกครั้งแต่ฟูนาอิที่กำลังมั่นใจก็เสนอว่าจะทำการเดิมพันด้วยดาวทั้ง3ดวงและเนื่องจากไคจิไม่มีดาวมากพอเขาจึงได้ร่วมมือกับไอโดะฟูนาอิเล่นไพ่ของเขาและคิดว่าตัวเองจะต้องชนะแน่ๆแต่ไคจิรู้อยู่แล้วว่าฟูนาอิพยายามจะหลอกเขาอีกครั้งดังนั้นเขาจึงนำไพ่ของไอโดะมาแต้มเลือดลงไปและมันก็ทำให้เขาชนะเกมนี้ไปได้ไคจิอธิบายแผนการของเขาอย่างมีความสุขโดยไม่รู้เลยว่าทากาวะกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ผ่านกล้องวงจรปิดหลังจากพ่ายแพ้ฟูนาอิก็ถูกส่งตัวไปยังห้องมืดส่วนไคจิกับไอโดะก็พยายามเร่งให้จบเกมโดยการเสมอกันพอเวลาหมดลงไคจิกับไอโดะกำลังจะฉลองชัยชนะร่วมกันแต่แล้วไอโดะก็พบว่าตัวเองมีไพ่ใบหนึ่งหลงเหลืออยู่ในกระเป๋าทำให้พวกเขาทั้งคู่ถูกปรับแพ้ไปในที่สุดไคจิและไอโดะถูกส่งตัวไปเป็นทาสที่เหมืองใต้ดินซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้แพ้ทั้งหมดถูกบังคับให้สร้างอาณาจักรให้กับเฮียวโตะสภาพการทำงานที่นี่เลวร้ายเป็นอย่างมากและเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครหนีไปได้พวกเขาจึงได้ฝังไมโครชิปเข้าไปในมือของทาสทุกคนและทำการประทับตาลงไปที่ร่างกายของพวกเขาทาสทุกคนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนอาหารที่ได้ก็มีปริมาณเพียงน้อยนิดทุกคนถูกบังคับให้นอนอยู่ในห้องขังแคบๆหลังจากผ่านไป 25 วันพวกเขาก็ได้รับเงินเดือนเป็นครั้งแรกแต่เงินส่วนใหญ่ก็ถูกหักไปกับการชำระหนี้สกุลเงินที่ใช้ในนี้จะถูกเรียกว่าเพอร์รี่ซึ่งจะมีค่าเฉพาะที่นี่เท่านั้นไคจิคำนวณแล้วว่าจากอัตรานี้กว่าที่เขาจะชำระหนี้ได้ทั้งหมดคงจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตจากนั้นรถเข็นที่เต็มไปด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และอาหารอร่อยๆก็ถูกนำเข้ามาแน่นอนว่าไคจินั้นทนไม่ไหวสุดท้ายเขาก็ใช้เงินเกือบทั้งหมดที่มีไปกับพวกมันคนงานส่วนใหญ่ก็ทำแบบเดียวกันนี่คือวิธีที่บริษัทจะควบคุมพวกเขาเอาไว้ในเมืองใต้ดินโดยให้พวกเขา ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนโดยไม่คิดถึงวันข้างหน้าอยู่มาวันหนึ่งถ้ำนั้นเกิดถล่มลงมาจนทำให้อิชิโดได้รับบาดเจ็บไคจิได้แบกเพื่อนของเขาไปที่ห้องพยาบาลคนไข้ส่วนใหญ่ของที่นี่ไม่ได้รับการรักษาเพราะว่าพวกเขาไม่มีเงินพยาบาลบอกกับพวกเขาว่าคนที่หมดหวังแล้วส่วนใหญ่จะเข้าร่วมการแข่งขันที่เรียกว่าเส้นทางลูกผู้ชายซึ่งเป็นเกมที่อันตรายมากผู้ชนะจะได้รับอิสรภาพส่วนผู้แพ้จะต้องตายต่อมาอาสาสมัครที่ชื่อซาฮาระก็ได้ถูกพามาที่ห้องเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันคนงานคนอื่นๆต่างปรบมือให้กับเขาไคจิก็เลยประกาศว่าเขาเองก็จะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วยเช่นกันจากนั้นสมาชิกอีกหลายคนรวมถึงอิชิโดก็เข้าร่วมการแข่งครั้งนี้ด้วยผู้เล่นทั้งหมดได้ถูกพาตัวไปยังดาดฟ้าของตึกที่นั่นเขาได้รับการต้อนรับจากทากาวะที่อธิบายกติกาของการแข่งขันในครั้งนี้ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับเช็คจำนวน10ล้านเยนแต่พวกเขาจะสามารถถอนเงินได้ที่ตึกฝั่งตรงข้ามโดยพวกเขาจะต้องข้ามสะพานที่ทำมาจากคานแคบๆ2อันที่คานจะมีการติดตั้งไฟฟ้าแรงสูงหากใครฝ่าฝืนกฎจะถูกไฟฟ้าช็อตทันทีเหล่าเศรษฐีต่างก็มาดูการแข่งขันในครั้งนี้ที่ดูคล้ายกับรายการเรียลิตี้โชว์และวางเดิมพันกันผู้เล่นหลายคนนั้นรู้สึกหวาดกลัวแต่ไคจิก็พยายามกระตุ้นพวกเขาโดยการบอกว่าทุกคนต่างเคยเดินบนขอนไม้ในสมัยที่ยังเป็นเด็กเขาแนะนำให้ผู้เล่นทำเครื่องหมายที่รองเท้าเอาไว้เพื่อช่วยให้พวกเขาเดินบนเส้นทางได้อย่างถูกต้องทากาวะและเอนโดก็ดูการแข่งขันนี้อยู่ด้วยเช่นกันกลุ่มผู้เล่นค่อยๆเดินข้ามกันไปอย่างระมัดระวังแต่ไม่นานก็เกิดฟ้าผ่าขึ้นใกล้ๆจากนั้นพายุเฮอริเคนก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าจนทำให้ชายคนหนึ่งลื่นและตกลงไปสู่ความตายซึ่งนั่นก็ทำให้ขวัญกำลังใจของเหล่าผู้เล่นยิ่งแย่ลงมีคนพลัดตกไปอีกหลายคนจากการที่ฝนนั้นเริ่มตกหนักจนสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่ไคจิ อิชิโดและซาฮาระที่ยังรอดชีวิตอยู่อิชิโดตัดสินใจเอาเช็คของเขาให้กับไคจิและขอให้ไคจินำมันไปขึ้นเงินและส่งไปให้กับลูกสาวของเขาไคจิพยายามเกลี้ยกล่อมแต่ก็ไม่เป็นผลอิชิโดนั้นปล่อยมือตัวเองและตกลงไปสู่ความตายในที่สุดไคจิและซาฮาระก็ข้ามมาที่ตึกฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จแต่พอซาฮาระเปิดหน้าต่างออกความแตกต่างของความดันอากาศก็ทำให้เกิดลมแรงจนพัดซาฮาระตกลงไปไคจินั้นเกาะขอบหน้าต่างไว้ได้ทันและกลายเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เฮียวโตะประทับใจกับโชว์นี้มากเขาแสดงความยินดีกับไคจิและมอบสถานะพลเมืองให้กับเขาเป็นรางวัลหลังจากที่ไคจิฟื้นตัวเขาได้ขอขึ้นเงินเช็คทั้งสองใบแต่ปรากฏว่าเช็คของอิชิโดใช้การไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเสียชีวิตจากการแข่งขันส่วนเช็ค10ล้านของไคจิถูกนำไปชำระหนี้ทั้งหมดของเขาจนเหลืออยู่แค่เพียง 7,000 เยนเท่านั้นไคจิโกรธมากที่เขาไม่สามารถส่งเงินให้กับลูกสาวของอิชิโดได้เขาพูดขึ้นมาว่าคนรวยนั้นไร้หัวใจ ทุกชีวิตที่เสียไปเพียงเพื่อความบันเทิงของพวกเขาเท่านั้นเฮียวโตะนั้นประทับใจกับคำพูดนี้จึงได้ให้โอกาสไคจิอีกครั้งโดยเสนอให้เขาเล่นเกมไพ่กับทากาวะไคจิได้ถูกพาตัวไปยังห้องพนันโดยกติกาของเกมนี้ก็คือผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับไพ่10ใบประกอบไปด้วยจักรพรรดิพลเมืองและทาสผู้เล่นแต่ละคนจะต้องวางไพ่โดยคว่ำหน้าลงจากนั้นก็เปิดไพ่มาเปรียบเทียบกันถ้าไพ่พลเมืองเจอกับพลเมืองก็จะเสมอกันพลเมืองจะชนะทาสและทาสจะชนะจักรพรรดิผู้เล่นไม่สามารถเลือกไพ่แบบสุ่มได้พวกเขาจะต้องคิดและคำนวณให้ดีก่อนจะวางไพ่ลงไปเหล่าเศรษฐีและนักโทษใต้ดินต่างเฝ้าดูการแข่งขันในครั้งนี้ช่วงแรกไคจิเล่นด้วยเงินที่เขาเหลืออยู่แต่ก็พ่ายแพ้ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเขายังขาดประสบการณ์ทากาวะนั้นหัวเราะเยาะเขาและบอกว่าไคจิอยากชนะมากจนทำให้การกระทำและความคิดของเขาอ่านออกได้อย่างง่ายๆเฮียวโตะผิดหวังที่เกมนั้นจบเร็วเกินไปเขาจึงได้ให้ไคจิยืมเงินเพื่อเล่นเกมต่อคราวนี้ไคจิตั้งใจเล่นอย่างจริงจังเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของทากาวะทุกครั้งที่ไคจิกำลังจะเล่นทากาวะจะมองไปที่นาฬิกาของเขาแต่ไม่ว่ายังไงไคจิก็ยังพ่ายแพ้อีกครั้งเขาถูกตัดสินให้กลายเป็นทาสเป็นเวลา 130 ปีขณะที่ไคจิกำลังถูกนำตัวไปยังเรือนจำใต้ดินเขาพยายามคิดทบทวนรายละเอียดของเกมเพื่อหาว่าทากาวะนั้นโกงเขาได้ยังไงจากนั้นเอนโดก็เข้ามาและเรียกไคจิว่าไอ้ขี้แพ้พร้อมกับชี้ไปที่รอยแผลเป็นที่ได้จากการเป็นทาสชั่วนิรันดร์ในตอนนั้นเองไคจิก็รู้ตัวว่าไมโครชิปที่ฝังอยู่ในมือของเขาคือกุญแจสำคัญทากาวะนั้นสวมนาฬิกาที่สามารถอ่านการเต้นของหัวใจได้ทำให้เขารู้ว่าไคจิจะเล่นไพ่สำคัญเมื่อไหร่ไคจิได้อธิบายแผนการของเขาให้เอนโดฟังและบอกเธอว่าเขาจะเอาชนะทากาวะได้อย่างไรก่อนที่จะขอยืมเงินจากเอนโด50 ล้านเยนโชคดีที่เอนโดนั้นเชื่อเขาและยอมให้เขายืมเงินในขณะที่เฮียวโตะคิดว่าเอนโดกำลังเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงอย่างไรก็ตามก่อนที่เกมจะเริ่มไคจิได้เอาหัวชนกับกระจกจนทำให้สัญญาณชีพของเขาพุ่งสูงขึ้นจากความเจ็บปวดเมื่อเริ่มเล่นไคจิจะแอบวางมือไว้ที่ใต้โต๊ะจนทำให้ทากาวะรู้สึกประหม่าที่ไม่สามารถพึ่งข้อมูลจากนาฬิกาของเขาได้อีกต่อไปขณะที่เกมดำเนินไปไคจิก็พูดจาเหน็บแนมทากาวะไปเรื่อยๆและทำให้ไพ่เปื้อนเลือดของเขาที่หล่นไปที่โต๊ะเกมนั้นดำเนินไปด้วยความตึงเครียดทากาวะคำนวณการเล่นของเขาแต่ละครั้งอย่างระมัดระวังจนกระทั่งเหลือไพ่2ใบสุดท้ายบนโต๊ะทากาวะสังเกตเห็นรอยเลือดบนไพ่ใบหนึ่งและเขาก็จำเหตุการณ์บนเรือสำราญได้ดีเขารู้ว่าไคจิกำลังพยายามจะหลอกเขามันเป็นตาที่สำคัญที่สุดทากาวะกำลังจะวางไพ่แต่ก็หยุดไปชั่วขณะเพราะนึกได้ว่าไคจิน่าจะสลับไพ่ที่ใต้โต๊ะเหมือนกับที่เขาเคยทำบนเรือสำราญเอนโดเองก็คิดว่าไคจินั้นทำผิดพลาดเช่นกันทากาวะวางไพ่ของเขาลงและหัวเราะออกมาเพราะเชื่อว่าตัวเองนั้นชนะแล้วแต่พอไคจิเปิดไพ่ของเขาออกไคจิกลับเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไป เหล่าทาสใต้ดินต่างส่งเสียงร้องออกมาด้วยความยินดี ในขณะที่ทากาวะกำลังโกรธจัด ไคจิอธิบายว่าเขาไม่ได้สลับไพ่อะไรเลย แต่เขาก็มั่นใจว่าคู่แข่งคงไม่สามารถเพิกเฉยต่อรอยเลือดที่เขาสร้างไว้ได้ ดังนั้นทากาวะจึงพ่ายแพ้ให้กับความคิดของตัวเอง เฮียวโตะนั้นโกรธมากกับการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เขาจึงเพิกถอนสถานะพลเมืองของทากาวะ และส่งเขาไปทำงานที่เหมืองใต้ดินแทน จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ไคจิได้รับเงิน 50 ล้านเยน ในวันถัดมาขณะที่เขากำลังทานอาหารกลางวัน ไคจิได้คืนเงินให้กับเอนโด และจู่ๆเขาก็เกิดหมดสติไป พอฟื้นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าถุงเงินทั้งหมดได้หายไปแล้ว ในกระเป๋ามีจดหมายจากหญิงสาวที่อธิบายว่าเขาลืมเรื่องดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นทุก1 นาทีไป และเธอยังเตือนเขาถึงเรื่องที่เขาทำให้รถของเธอเสียหายก่อนที่จะไปขึ้นเรือ ดังนั้นเธอจึงเอาเงินที่ควรจะเป็นของเธอกลับไป ไคจินั้นเหลือเงินอยู่เพียง 450,000 เยน และเขาก็ได้นำมันไปให้กับลูกสาวของอิชิโด จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ